สวัสดีค่ะวันนี้มาพบพ้อกับช่องสาวหมอลำศิริพรน้อยสมบูรณ์อีกเช่นเคยค่ะพี่น้องคะวันนี้นะคะเราอยู่ที่วัดป่าพิมลมังคลารามนะคะ ตอนนี้เราอยู่กับพี่สาวคนสวยค่ะคุณพี่สมปองค่ะ
สวัสดีค่ะ
เพิ่นเป็นผู้ดูแลอยู่ในวัดนี้เนาะค่ะเนาะเมื่อนี้ค่ะ สิให้พี่สมปองนี่แหละค่ะพี่น้องคะพาเที่ยวพาชมวัดเนาะค่ะเนาะว่าวัดเฮามีความงดงามแนวใดแน่เดี๋ยวปะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยจ้า อันนี้เป็นสะพานแนวไหนคะเนี่ย
อันนี้ก็เป็นสะพานไปเพื่อที่ เชื่อมวัดอะค่ะ
อื
รอบๆแล้วก็ข้างในก็สิเป็นสะพานไม้เป็นน้ำปลาอ้อม
ม โอ้
รอบวัดเลย
นี่ค่ะ
อันนี้เป็นโคม
ตกแต่งทางเขาได้สวยงามด้วยโคมนะคะน่าฮักแค่ค่ะพี่น้อง
โคมไฟผ้า
โคมไฟยามกลางคืนกับเปิดไฟปกติแม่นบ่คะนี่พี่
เปิดค่ะเปิดฮอด
อ๋อ
ประมาณ3 ทุ่ม
อืม
อันนี้ก็เป็นเรือเป็ดค่ะ
อืม เป็นโอ้ พี่น้องคะผู้ใดสนอกสนใจเนาะ มาเที่ยววัดเรายังได้ดื่มด่ำกับ บรรยากาศเนาะค่ะเนาะในการขี่เรือเป็ดค่ะพี่น้องคะ ชมท่องเที่ยวในแม่น้ำของเฮานะคะเนาะ
ลงไปท้ายข้างล่างก็ได้นะคะ
บรรยากาศ บรรยากาศเย็นค่ะ ตอนนี้ก็ร่มดีด้วยค่ะพี่น้องบ่ร้อนแล้วก็บ่อันนี้เนาะค่ะเนาะ ภายในรอบบริเวณวัดเฮาก็ร่มรื่นดีเนาะค่ะเนาะต้นไม้หลาย
ต้นไม้หลาย กะเด็กน้อยอยากมาถ่ายภาพกะ
อืม
มีโต๊ะการ์ตูน
อ๋อ
ค่ะ
บัดนี้ได้ผู้ใดเป็นผู้มาเขียนมาวาดให้คะตัวนี้
อ๋อ
เราได้มาจากไหน
จำชื่อบ่ได้เลาเป็นศิลปิน จำชื่อเลาบ่ได้
อืม มันเป็นผู้มาดูแลเนาะ
ค่ะเพิ่นมา
อันนี้เนาะค่ะเนาะเป็นร้านกาแฟเนาะค่ะเนาะที่เพิ่นกำลังสร้างกำลังตกแต่งนะคะ ใครผ่านไปผ่านมาเนาะมาแวะชิมแวะดื่มกาแฟกันได้ค่ะพี่น้องคะกับบรรยากาศที่เย็นนะคะอ๋ออันนี้เพิ่นเฮ็ด
เป็นน้ำตก น้ำตกกำลังสร้างค่ะ
น้ำตกค่ะพี่น้องกำลังสร้างเนาะตอนนี้ค่ะ
ตกกำลังสร้างมีนางเผิ้งนำใดพู้น
ว้า ทางบางใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยบัดนี้
อันนั้นเป็นสะพานแขวน
ไปพี่น้องเดี๋ยว เราจะพา ข้ามสะพานกันแล้วกันนะคะเนาะพี่น้องคะมา ผู้ใดใจถึงมาข้ามสะพานนำกันค่ะพี่น้องคะ ใช่อยู่แต่ว่าเสือกเพิ่นแน่นเนาะค่ะเนาะคันเฮาเสือกบ่แน่นนี่บ่ย่างนำอีหลีเด้อ ค่ะพี่น้อง
รับน้ำหนักได้ถึง140 ถึง
อันนี้เขาก็นั่งเขาก็นั่งเลย อีก
คือได้แก่
อืม
มันน้ำหนักแก่เลยสองคน
เขารับน้ำหนักแค่ผู้จอยๆค่ะตอนนี้ มีแต่ผู้แบบ น้ำหนักเต็มๆค่ะพี่น้อง โอ้ยยางไปยางมากกับเซ่ได้แบบ
หมองนี้เขาเอิ้นหนองหินค่ะ
เป็นไหนก็เด็กหน่อยมันหนองหิน
หนองหิน หนองหิน ผู้เฒ่าเพิ่นพาเอิ้น ใหญ่มากเพิ่นก็พาเอิ้นหนองหินเลย
อ๋อเฮามาหมองนี้เฮาก็มีหม่องมากราบพระนำเนาะ
อันนี้เป็นจุดกลางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของประจำหมู่บ้าน
อ๋อ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้าน
โอ้ยพี่น้องคะ
อันนี้ไผมาขอหยังก็ได้เด้อนี่
ยังโยกยังโยกบ่อยู่ โอ้ยเกือบขามาวิด ตรงที่เรายืนอยู่จุดนี้นะคะ เป็นสถานที่ของปู่ตาเนาะค่ะเนาะ ประจำของ
บ้านโนนแดงโนนม่วง
หมู่บ้านเฮาบ้านอิหยังก็ค่ะพี่
โนนแดงโนนม่วง
บ้านโนนแดงโนนม่วงเนาะเฮาได้มาแล้วเนาะ มากราบขอพรเพิ่นเถาะวันห้างวดสีมาได้โชคเนาะพี่น้องเนาะไปไปกันเลยค่ะ
มีหลายอย่างอยู่แต่ว่า
บ่ทันได้ยาก
เพิ่นบ่อยากมาเพิ่นก็อยู่เรือนหลังเก่า คือหลังนี้เพิ่นเลยยกให้บริวารเพิ่น เพิ่นได้อยู่เรือนหลังเก่าเพิ่น เพิ่นบ่ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้านเพิ่น
หลังจากเฮาไปกราบขอพรปู่ตามาแล้วเนาะขอพรตัวใดนั่นเดี๋ยวขออุบไว้ก่อนก็แล้วกันนะคะ ตอนนี้พี่สมปองเฮาเพิ่นก็สิพาเฮาเดินชมบริเวณรอบวัดค่ะไปค่ะเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งต่อกันเลยจ้า เสียดายเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเฮาบ่ได้มาช่วงที่ว่า ดอกคอสมอสเพิ่นออกดอกเนาะ
ค่ะ แล้วเราก็ยังมีดอกกระเจียวพอได้ชมอยู่ฟัง
อ๋อเฮาก็ยังมีดอกกระเจียวอยู่ค่ะพี่น้องคะถือว่ามาไม่พลาดนะคะ
ระวังนะคะ
นี่จะเป็นแลนด์มาร์คของวัดพิมลมังคลารามนะคะ สวยแห้งค่ะพี่น้องคะ
เอาไปฟังทีด้วย
เดี๋ยวใส่เลย
ออกไปที
ปกติหมองนี้แม่นบอกค่ะพี่ที่ว่าเป็นอันต้นดอกเพื่อสมอเฮา ตรงนี้จะเป็นสวนดอกไม้เนาะค่ะเนาะ แต่ว่า
สมาธิเตรียมดิ้นเลย
หมองนี้เป็นอีหยังก่อนค่ะนี่พี่
เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมค่ะ
อื
ทำไว้รองรับผู้ที่จะเข้ามาปฏิบัติธรรม
ม
แต่ก็ยังไม่เสร็จนะคะ <laughs> น่าจะเสร็จประมาณหลังนึงนี่แหละค่ะ
อืม
ที่สุดสะพาน
ค่ะพี่น้องคะตอนนี้ค่ะ โอ้ย เราจะมา <laughs> พิชิต สะพานข้ามห้วยสำราญกันนะคะ พี่น้องคะ สิย่างประเดี๋ยวจะกล่าวนั่น มาลุ้นกันค่ะพี่น้อง เป็นกำลังใจให้น้ำในเด้อจ้า
รออยู่รออยู่
โอ้โห แล้วแม่ไปดูกัน ว้าว สวย สวยมากค่ะ ตากล้องกามาวานอตากล้อง รอดค่ะพี่น้องคะ <laughs> ไปเรื่อยต่อค่ะ
ข้าวปุ้นสิเป็นห้างนก ถ่ายรูปแบบงามเลยนะ ช่วงที่ดอกไม้บานสวยมาก
ขนาดจะเฮ็ดต่อตัวนี้มานำเนาะเขาได้อ้อมไปแหม
ถ้าบ่มี
เย็นสบายค่ะพี่น้องคะขอนอนจักเงียบได้บ่ฮะ อืม ไอ้ดอกกระเจียวนี่เป็นดอกอะไรเป็นดอกกระเจียวกระเทียมที่ไหน โอ้ผักหวานนู่นมีดอกเยอะแยะเลย
มีทั้งสอง
เดี๋ยวพ่อถ่ายไล่ดอกไปถึงตรงนู้นนู่น ค่ะ ตอนนี้เนาะเราก็อยู่หน้าองค์ หลวงพ่อขาวนะคะ ซึ่งอีกบ่นานเกินรอเนาะถ้าบ่ติดโควิดค่ะ ก็จะมีการฉลอง หลวงพ่อขาวนะคะ เพื่อขึ้นสู่ ในศาลาเนาะค่ะเนาะพอดีติดโควิดค่ะพี่น้องคะก็ยังบ่ทันได้ทำพิธีฉลองแล้วก็บ่ทันได้อัญเชิญเพิ่นขึ้นไปเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งรัวๆให้กับช่องสาวหมอลำศิริพรน้อยสมบูรณ์หลายๆในเด้อจ้าเด้อพอได้เป็นกำลังใจในการสร้างคลิปต่อๆไปเนาะค่ะพี่น้องคะคลิปหน้าคลิปในมีคลิปใดดีๆคลิปใดม่วนๆก็จะมานำสู่ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอีกครั้งกันแล้วกันเนาะค่ะเนาะสำหรับมื้อนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่มาชมวัดนำกันในมื้อนี้เนาะค่ะเนาะขอให้ทุกคนมีโชคนะคะ พี่น้องคะขอให้ร่ำๆรวยๆเฮงๆปังๆทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ
ก็เลยค่ะ เห็นว่ามันขึ้น เปิดฟัง เปิดผ้าเห็ดเม็ดอยู่นี่